การทำพริกแกงเนี่ยก็ถือว่าเป็นโจทย์ของ home cook เช่นกันนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นการวัดทักษะขั้นพื้นฐานของคนที่จะมาแข่งขันทำอาหาร เพราะว่าถ้ามาแข่ง MasterChef ประเทศไทย ถ้าตำพริกแกงไม่เป็นจำส่วนผสมไม่ได้ แล้วก็ตำไม่ละเอียดเนี่ยก็กลับบ้านแน่นอนค่ะ
พริกแกงที่เขาจะต้องตำนะครับมาจากสี station ที่เขาสุ่มเลือกครับคนที่อยู่ station สีเหลืองต้องตำพริกแกงเหลืองถือว่าเป็นพริกแกงที่ใช้วัตถุดิบน้อยที่สุดเพียงแค่ 6 อย่างเท่านั้นครับมีหอมแดงกระเทียมกะปิพริกขี้หนูแห้งขมิ้นและพริกขี้หนูแดงแต่บางบ้านอาจจะใส่ข่าลงไปด้วยก็ได้ถือว่าไม่ผิดนะครับหรือว่าขาดพริกขี้หนูแดงไปก็ยังเป็นแกงเหลืองอยู่แต่ถ้าขาดหรือเกินนอกจากนี้ถือว่าผิดครับกลับบ้านเช่นกันครับ
เอ๊ะ หรือเขาเอาส้มมะกรูดวะ
สำหรับ station สีเขียวต้องตำพริกแกงเขียวหวาน ถือว่าเป็นพริกแกงที่ home cook น่าจะเคยทำบ่อยที่สุดครับ มีส่วนผสมทั้งหมด 11 อย่าง มีตะไคร้ข่าผิวมะกรูด หอมแดงกระเทียมกะปิ พริกชี้ฟ้าเขียว พริกแห้ง พริกขี้หนูเขียว พริกไทยป่น ลูกผักชีและยี่หร่าสี่อย่างหลังเนี่ยถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่ถือว่าผิดครับ แต่ถ้าอยากจะเติมสีของพริกแกงให้มีสีเขียวยิ่งขึ้นเนี่ยจะใส่ใบโหระพาหรือใบพริกลงไปในพริกแกงก็ได้ด้วยครับ
ส่วนคนที่อยู่ station สีแดงนะคะ เขาต้องตำพริกแกงฉู่ฉี่ค่ะ มีส่วนประกอบหลักเหมือนพริกแกงเผ็ด นั่นก็คือตะไคร้ข่า ผิวมะกรูด หอมแดง กระเทียมกะปิ พริกไทยป่น พริกชี้ฟ้าแห้ง พริกขี้หนูแห้ง ลูกผักชีป่น ลูกยี่หร่าป่น แต่ถ้าเป็นฉู่ฉี่เราจะเอาลูกผักชีและยี่หร่าออกใส่รากผักชีไปแทน ในกรณีนี้ถ้าเขาไม่เอาออก เพียงแค่เติมรากผักชีเข้าไปก็ไม่ผิดนะคะ อย่าให้กลิ่นของลูกผักชียี่หร่าเนี่ยมากลบรากผักชี ส่วนพริกขี้หนูแห้ง ถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่ถือว่าผิดค่ะ เพียงแต่ทำให้ความเผ็ดเบาลง แล้วสีมันจะไม่แรง เพราะมีแค่พริกชี้ฟ้าแห้งอย่างเดียวค่ะ
แขนมันเริ่มไปแล้วครับขวาไปก็สลับซ้ายด้วยความโลภด้วยครับไปหยิบครกใบใหญ่มากะว่าใบใหญ่ๆได้ตำได้เยอะๆปรากฏว่ามันหนักสากมันหนัก
สวัสดีค่ะมิเชล
สวัสดีครับเชฟครับ
คุณอยู่ station แกงเขียวหวานคุณใส่อะไรบ้างคะ
มีลูกผักชีครับมีหอมแดงกระเทียมพริกขี้หนูเขียว
แล้วคุณใส่ข่าลงไปหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เอามาครับเชฟ
แล้วคุณได้ใส่ตะไคร้ลงไปหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เอามาครับเชฟ
แกงเขียวหวานต้องมีข่าแล้วก็ตะไคร้นะคะ
ครับเชฟ จริงๆรู้ตัวครับแต่แบบอยากพยายามทำให้มันจนเสร็จครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
โหมันโหดร้ายมากเลยครับมันไม่คิดว่าจะโดนกับตัวเองไม่คิดว่าเราจะพลาดสิ่งที่เราถนัดที่สุด
คุณวิโอล่าได้เครื่องแกงอะไรครับ
แกงเหลืองค่ะ
ใส่อะไรลงไปบ้างครับ
มีขมิ้นค่ะ หอมแดง กระเทียม ตะไคร้
ใส่ถูกต้องไหมครับ
ก็มั่นใจค่ะ ใช่เราก็มั่นใจของเรา ต่อให้มันแบบ มันไม่ใช่ มันก็เป็นแกงหนึ่งที่อร่อยอ่ะ
เครื่องแกงเหลืองไม่มีผิวมะกรูดครับ ไม่มีตะไคร้แล้วก็ไม่มีขมิ้นขาวครับ ขอผ้ากันเปื้อนนะครับ เชิญครับ
เหลือเวลา 5 นาที เร่งมือเลยครับ
ครับเชฟ
Haley Konya, H group.